อยู่กับผมโมเออ Firegamer ครับวันนี้จะมาเล่นเกมฆ่าตัวตายกันนะครับ เราจะมาเล่นไป เล่นมึงต้น ได้ โย เออ เออเกมนี้อาจไม่สนุกสำหรับคุณนะครับ แต่อย่าด่าปัญญาอ่อน มันอาจไม่สนุกกับคุณเลยนะครับ มันอาจไม่สนุกกับคุณ แต่มาสนุกกับผมอะ ไปแล้วครับ Firegamer เออ แกะ ไปนะครับ โอเค ไปดูวิธีโหลดเลยครับ อย่างแรกครับให้เราเข้าไป Play Store นะครับ โอเคถ่ายแล้วใช่ไหม ให้เราเข้า Play Store แล้วพิมพ์ว่า Stickman Stickman นะครับ นี่ครับแล้วมันจะมีแบบนี้ครับ นี่ Stickman Dismantling นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปครับ แล้วก็เล่นไปเลยนะครับ แป๊บเดียวบอกแล้ว เออ เดี๋ยวผมจะมาเล่น เออไอ Seven Nights ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ จะดาวนะ ถ้าใครไม่ชอบนะครับ dislike ไปเลยนะครับ Firegamer ลุยไป บ๊ายบาย